สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงโคราชแล้วนะครับผม หลังจากวิ่งพักทานข้าวอยู่ที่โคราชประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ มาถึงโคราชแล้วนะครับ ก็ ชุดกันชนหลังนี่เราเปลี่ยนใหม่นะครับผม สวยๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะฮะรุ่นนี้นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับผม 1.6e ปี 55 นะครับ รถสวยนะครับทั้งคันเลยนะครับ ก็ เป็นงานลอกสี 159,000 บาทนะครับ บอดี้สวยนะครับผม บอดี้สวยมากนะครับ บอกเลย นี่นะฮะดูนะครับผม บอดี้ด้านในนะครับ สวยมาก แอร์หนาว นะครับ บอดี้นะฮะจากด้านในนะครับ สวยไม่มีขาดเลยเดิมๆเลยนะครับ ปกติรถแท็กซี่ปลดป้ายเขาจะพ่นฝากระโปรงเป็นสีดำนะครับ เพื่อ ปลดป้ายนะครับผม คันนี้ป้ายเอกสารมาครบเรียบร้อยนะครับผมพี่น้องท่านใดชื่นชอบ ก็มาดูกันนะครับ บรรยากาศก็ อยู่ที่ปั๊มนะครับตัวนี้ สวยๆนะครับมา159,000เป็นงานลอกสีใส่สเกิร์ตให้รอบคันนะครับ เบาะทำให้ใหม่มีไฟตัดหมอกนะครับผม ถ้า149,000คือไม่ได้ลอกสีนะครับ เราแค่ขัดพื้นออกนะครับ รถเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับผมพร้อมวิ่งทางไกลนะครับ พี่น้องท่านใด มองหารถใช้นะครับผมก็ สนใจโทรมาสอบถามมาสั่งจองสั่งทำสีได้เลือกสีได้ตามใจชอบนะครับ จะเป็นเฉพาะสีพวก พวกสีแก้วนะครับ อาจจะได้เพิ่มเงินนะครับผม เพิ่มเงินเพราะสีมันเป็นสีผสมนะครับ มีในการทำการผลิตแพงมากนะครับผม นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับผมทุกท่านนะครับ ตาไฟหน้าของแท้นะครับเราไม่ได้เปลี่ยนหรอกนะของแท้เลยตัวนี้นะครับ ดูคลิปนะครับ ทุกครั้งนะครับผมก็ อาจจะถ่ายไม่ได้นานนะครับ ต้องขอกราบขอโทษ แฟนๆด้วยนะครับ สมาชิก FC นะครับผมทางรถปลดป้ายนะครับ ชุดตัวนี้ทับทิมเราเปลี่ยนออกใหม่นะครับผมมันแตกกันชนหลังแล้วก็เปลี่ยนอยู่ในรถนะครับ เลขนะครับผมพวกป้ายนี้ถ้าเราโอนจังหวัดไหนมันก็จะได้จังหวัดนั้นเลยนะครับผมสมมติว่าเราโอนชัยภูมิก็ได้เป็นป้ายชัยภูมินะครับ โอนที่ อุดรก็จะเป็นป้ายอุดรนะครับผมนะฮะ งวดที่ผ่านมานะออกไปแล้วนะครับผม สวยๆนะครับ บางเดิมทั้งคันนะครับ โอนต่อภาษีทั่วประเทศนะครับผมนะฮะ เมื่อกี้นี่ที่ถ่ายทำอยู่ที่สระบุรีมันมืดไปนะครับ ก็ไม่ติดตาไฟหน้าแท้นะครับผม โลโก้นี่เป็นโลโก้นะครับผม แท้เลยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับผมนะครับ ตัวทับทิมผมก็ซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ โลโก้นะซูมใกล้ๆนะครับ ทุกมุมนะครับเป็นของโตโยต้าหมดเลยนะครับผม ครับ นี่นะครับ นะครับ เครื่องยนต์อันนี้คือรถสตาร์ทติดอยู่นะครับเครื่องนิ่มนะบอดี้คอนโซลสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผมก็สั่งจองมาเลยนะฮะ โทรศัพท์ 0933736126 นะครับ 0933736126 นะครับผม คลิปนี้ขออำลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมเดินทางต่อนะฮะไปทางอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านใดชื่นชอบก็ทักมาแล้วกันนะครับผมจะขอขึ้นรถก่อนนะฮะ ผู้โดยสาร เจ้าของ คนขับเรียกขึ้นรถแล้วนะครับผม เดินทางต่อนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ป้ายต่อไปสถานีต่อไปก็จะเป็นอุดรธานีแล้วก็นครสวรรค์นะครับผมเตรียมตัวรอเลยนะครับผม ท่านที่สั่งจองไว้นะครับแล้วก็เป็นสิงห์บุรีนะครับผมขอบคุณพี่สายหยุดนะครับ ที่อุปการะเป็นคันที่สองมาขอบคุณอย่างมากนะครับถ้าท่านดูคลิปนะครับ ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับผม ที่พี่สายหยุดนะครับ ช่วยอุปการะนะครับเป็นคันที่สองนะครับผมขอบคุณอย่างมาก ท่านบอกว่าอาจจะมีคันที่สามเป็นคันต่อไปนะครับผม ซาบซึ้งนะครับก็ขอกราบปลื้มดีใจนะครับผมยังมีคันที่สองนะครับ ที่ช่วยแนะนำญาติพี่น้องมาซื้อรถกับผมนะครับผมขอบคุณอย่างมากนะฮะ สำหรับจักรินรถปลดป้ายนะครับ ต้องขออนุญาตอัปเดตก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ